เด็กยกน้ำลูกหนัง อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลกับช่วงเด็กยกน้ำรีวิว เมื่อมาดริดโต้กลับเอลกลาซิโก้กลับมาเดือดแน่ นับเป็นประเด็นร้อนที่กำลังเกิดขึ้นในวงการฟุตบอลสเปน กับการต่อสู้ที่ยืดยื้อมาเป็นเวลานาน ในประเด็นข้อกล่าวหาที่สโมสรบาร์เซโลนากำลังเผชิญกับคดีความติดสินบนรองประธานคณะกรรมการผู้ตัดสิน และถูกประธานลาลิก้าอย่างฮาเวียร์เตบาสให้สัมภาษณ์โจมตีไม่เว้นวัน กับประเด็นล่าสุดจากคำแถลงการชี้แจงของโจนลาปาต้า ประธานสโมสรบาร์เซโลนาที่ออกมาชี้แจงประเด็นคดีความเนเกล่า ในคำแถลงการนั้นดันมีวาทะไปพาดพิงต่อคู่ปรับคู่อาฆาตอย่างสโมสรเรอัลมาดริด โดยใจความว่าผมขอพูดถึงสโมสรสโมสรหนึ่งนะ สโมสรที่พวกเขาบอกว่าพวกเขาเป็นผู้เสียหายในเรื่องนี้ ซึ่งเราต่างก็รู้กันดีว่าสโมสรนั้นน่ะมักจะได้รับผลประโยชน์จากคำตัดสินของผู้ตัดสินอยู่เสมอ ทั้งในอดีตจนมาถึงปัจจุบัน ตอนนี้กลายเป็นว่าเรอัลมาดริดเรียกร้องว่าพวกเขาได้รับความเสียหายทางด้านกีฬาและจะยังเข้าร่วมดำเนินคดีกับบาร์เซโลนาอีก ผมหวังว่ากระบวนการพิจารณาคดีครั้งนี้จะทำให้เรอัลมาดริดกลับไปอยู่ในตำแหน่งที่พวกเขาสมควรอยู่ หลังจากที่คำแถลงการของโจนลาปาต้าประธานสโมสรของบาร์เซโลนาแถลงการได้ไม่นาน สโมสรเรอัลมาดริดใช้สื่อทางการของสโมสรตอบโต้คำแถลงการดังกล่าวเป็นเนื้อหาวิดีโอเชิงตั้งคำถามว่าใครกันแน่ที่เป็นทีมของรัฐบาลเผด็จการของนายพลฟรังโกครั้งในอดีต ในวิดีโอความยาวราวๆสี่นาทีครึ่งเป็นบันทึกเหตุการณ์เมื่อปี หนึ่งเก้าหกห้า ที่สโมสรบาร์เซโลนาจัดพิธีมอบเหรียญรางวัลให้นายพลฟรานซิสโก ฟรังโก ผู้นำเผด็จการของประเทศสเปนในเวลานั้น แถมยังแต่งตั้งให้เป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของสโมสร ในช่วงเวลาที่นายพลฟรังโกกุมอำนาจในประเทศสเปน สโมสรบาร์เซโลนาสามารถคว้าแชมป์ลาลิก้าไปได้ถึง แปด สมัย รวมถึงแชมป์รายการฟุตบอลถ้วย เก้า สมัย พร้อมความช่วยเหลือที่จะไม่ให้สโมสรล้มละลายถึง สาม ครั้ง ขณะที่เรอัลมาดริดต้องไร้ความสำเร็จในการคว้าแชมป์ลีกถึง สิบห้า ปีด้วยกัน พร้อมกันนี้ยังอ้างอิงถึงคำพูดของซานติอาโก เบร์นาบิว นักเตะระดับตำนานของสโมสร ผู้ถูกนำชื่อมาตั้งเป็นสนามเหย้าของเรอัลมาดริดในปัจจุบัน ใจความว่าเมื่อผมได้ยินใครบอกว่าเรอัลมาดริดคือทีมของรัฐบาล มันทำให้ผมอยากไปขี้บนหัวพ่อของคนที่พูดแบบนั้น ทำให้การโต้ตอบครั้งนี้ของเรอัลมาดริดสร้างความสั่นสะเทือนไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างของทั้งสโมสรที่ย่ำแย่อยู่แล้วให้กลับเลวร้ายลงไปอีก ขนาดถึงขั้นผู้ปกครองแคว้นกาตาลุญญาอย่างปาทริเซีย พาราคาออกมาเรียกร้องขอให้เรอัลมาดริดลบวิดีโอที่โพสต์โต้ตอบคำแถลงการของโจนลาปาต้า ประธานสโมสรบาร์เซโลนาเนื่องจากเป็นเรื่องสะเทือนใจต่อผู้คนที่ต้องเจ็บปวดจากเผด็จการทางทหารของนายพลฟรังโกโดยโฆษกฝ่ายปกครองแคว้นกาตาลุญญาให้สัมภาษณ์ว่ามันคงจะดีถ้าสโมสรเรอัลมาดริดลบวิดีโอดังกล่าวเพราะเป็นเรื่องสะเทือนใจต่อผู้คนและเป็นการสบประมาทต่อชาวเมืองที่ต้องทนทุกข์ต่อเผด็จการของนายพลฟรังโกแน่นอนว่าเรื่องนอกสนามแบบนี้อาจจะส่งผลกระทบไปถึงเรื่องในสนามทำให้ดีกรีความเดือดของเกมเอลกลาซิโกในการพบกันของทั้งบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดจะทวีความดุเดือดขึ้นมาทันทีหลังจากที่เกมเอลกลาซิโกดูเหมือนจะลดดีกรีความเดือดลงไปหลังจบยุคการต่อสู้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาและโจเซ่ มูรินโญ่รวมถึงยอดนักเตะแห่งยุคที่อำลาสโมสรไปอย่างเรียวเนลเมสซี่และคริสเตียโนโรนัลโดและอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจหากการพบกันของประธานสโมสรของทั้งสองทีมอย่างโจน ลาปาต้าและฟลอเรนติโน เปเรสพวกเขาทั้งสองคนจะสามารถจับมือกันได้หรือไม่คำถามของคำตอบนี้คงจะมีคำตอบให้ในฤดูกาลหน้าก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์โดยเด็กยกน้ำลูกหนังเมื่อมาดริดโต้กลับเอลกลาซิโก้กลับมาเดือดแน่ขอบคุณทุกการสนับสนุนทุกการกดไลค์การเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนช่องเด็กยกน้ำลูกหนังกันต่อไปนะครับและสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด็กยกน้ำลูกหนัง อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ